สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พามาเก็บเห็ดค่ะ ไปจ้าไปจ้าไปเก็บเห็ดนำกันค่ะ โอ้ยพี่น้องจ้า พ้อเห็ดละค่ะ นี่จ้านี่จ้าออกแล้วออกแล้ว กำลังดอกตุ่มๆเลยค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งจ้า นี่จ้า นี่จ้านี่จ้า ออกแล้วจ้า นี่จ้า เห็ดของเฮาค่ะ เอ้าหลุดซ้ำ คือสิเป็นเห็ดหน้างัวค่ะ ดอกต่อไปค่ะ ดอกอ่อนๆงามๆเลยค่ะ นี่จ้า กำลังตุ่มๆค่ะ อันนี้กำลังอ่อนๆค่ะกำลังโผล่ เก็บไว้ก่อนค่ะ นี่จ้า อีกดอกหนึ่งค่ะ อันนี้เพิ่นอยู่เป็นจุ่มเด้อค่ะ อันนี้ก็อีกดอกหนึ่ง นี่หลุดมาแล้ว นี่จ้า อันนี้อีกดอกหนึ่งค่ะ มาจ้ะเก็บเลยค่ะ นี่จ้ะ นี่จ้า อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่จ้า จุ่มหนึ่งค่ะ ไปจ้าหากันต่อค่ะ นี่จ้า พ้ออีกแล้วค่ะ ดอกหนึ่ง เห็ดหน้างัวค่ะ พี่น้อง ดอกใหญ่ๆเลยค่ะ มาเบิ่งจ้า มาเบิ่ง นี่จ้า อันนี้ดอกหนึ่งค่ะ นี่จ้า มาเบิ่งอีกดอกหนึ่งค่ะ บานแล้วจ้า นี่จ้า มาจ้าเก็บกันเลยค่ะ นี่จ้า เห็ดหน้างัวเด้อค่ะ กินได้จ้า นี่ค่ะ มีหนอนกินอยู่ เรากินได้ เก็บอีกดอกหนึ่งจ้า นี่ หากันต่อค่ะ พ้ออีกแล้วจ้า เขี่ยเจออีกแล้วจ้า อู้ สองดอกค่ะ งามๆเลย นี่จ้า นี่จ้า สองดอกงามๆค่ะ ดอกที่หนึ่ง ดอกที่สองค่ะ นี่จ้า พ้ออีกแล้ว โอ้ย มีอีกไหม มีอีกไหม จุ่มนี่สามดอกค่ะ นี่จ้า อุ้ย สี่ดอกค่ะ สี่ดอก มันหมานจ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ หาอีกก่อนจ้า มาจ้า มาเก็บกันค่ะ ดอกที่หนึ่ง สอง สามจ้า ดอกที่สี่ นี่จ้า สี่ดอก จ้า ดอก อุ้ย ดอกใหญ่ๆเลยค่ะ อืม อุ้ย บ่เห็นค่ะ ซูนเพิ่นแล้ว เดี๋ยวเบิ่งหมู่ก่อนค่ะ มีอีกบ่ นี่จ้า อู้ ดอกใหญ่ๆเลยค่ะนี่ บานแล้วจ้า สองดอก มาจ้า มาจ้า เก็บไปนำกันค่ะ นี่ อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่จ้า สองดอกงามๆค่ะ นี่จ้า เห็นอีกแล้วจ้า ดอกหนึ่ง อันนี้ไข่มันกำลังสิเกิดค่ะ มาจ้ะ เก็บกันค่ะ สวยๆจ้า เคลียร์บางยานี่ค่ะ นี่จ้า เจออีกแล้วค่ะ พี่น้องพี่น้อง นี่จ้าผลงานของเฮาค่ะ พอได้แกงอยู่จ้า